เสื้อสวยใส่คู่กับผ้าซิ่นใส่ได้หลายโอกาสมาแล้วนะคะ คุณลูกค้าสวัสดีค่ะเพนนีมาพร้อมกับเสื้อซิลค์ผสมนะคะ ทรงคอวีนะคะ คัดวีใต้อกนะคะ สีที่เพนนีใส่นี่คือสีขาวนะคะ เนื้อจะมี ความเงาในตัวนะคะ คุณลูกค้ามี texture นะคะ คุณลูกค้าเป็นลายนะคะ เนื้อนุ่มใส่สบายค่ะ เนื้อหนากำลังดีค่ะ มีซับในเป็นผ้าคอตตอนให้นะคะ คุณลูกค้า มีซิปข้างสวมใส่ง่ายนะคะ มีกระดุมหน้าสามเม็ดนะคะปลดได้จริงทั้งหมดนะคะเพนนีใส่ไซส์ S อกสามสิบหกนะคะ คุณลูกค้าเพนนีอกจริงสามสิบสามนะคะ ช่วงเอวสามสิบสองนะคะ ส่วนสะโพกฟรีนะคะ ความยาวเสื้อยี่สิบสองนิ้วค่ะ คุณลูกค้า รหัสหกเก้าสี่หกสามนะคะ คุณลูกค้า ทรงแขนพองนะคะ คุณลูกค้า ตัดต่อผ้าลูกไม้ ช่วงต้นแขนนะคะ แล้วก็ปลายแขน นี่นะคะ นี่นะคะ ซิปข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ชายเสื้อ ตัดต่อด้วยผ้าลูกไม้เช่นเดียวกันนะคะ และมีการตีเกล็ดให้ทรงไม่พองนะคะ คุณลูกค้า เนื้อผ้าใส่สบาย เนื้อนุ่มใส่สบายค่ะ คุณลูกค้า ใส่ออกงานสวยหรูค่ะ รุ่นนี้มีทั้งหมดหกไซส์นะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก ค่ะ มีสามสีนะคะ คุณลูกค้า สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลออกแดงค่ะ สีดำนะคะ บางไซส์เริ่มขาดแล้วนะคะ คุณลูกค้าสนใจ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เพนนียินดีบริการนะคะ รหัส หกเก้าสี่หกสาม นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ